จังหวัดน่านเองค่ะ ตอนนี้ได้มีการร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า การเผาในที่โล่งและฝุ่นละอองขนาดเล็ก จากสถานการณ์ปริมาณฝุ่นละอองที่เกินค่ามาตรฐานค่ะ ที่บริเวณสนามกีฬาเทศบาล ตำบลศรีสะเกษ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า การเผาในที่โล่งและฝุ่นละอองขนาดเล็ก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และพลังมวลชนร่วมกิจกรรมมากกว่า ห้าร้อย คนค่ะ เนื่องจากจังหวัดน่านประสบปัญหาหมอกควันอย่างรุนแรง ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบโดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เอ่อ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ตรวจพบแนวโน้มการเพิ่มสูงขึ้นของฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน หรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน และจากข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม ตรวจพบจุดความร้อนจำนวนมาก สภาพอากาศแห้งและนิ่ง ฝุ่นละอองสามารถแขวนลอยอยู่ในอากาศได้นาน ทัศนวิสัยต่ำกว่า หนึ่ง กิโลเมตร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเองนะคะ ท่านขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนค่ะ รวมไปถึงประชาชน ช่วยกันสอดส่องดูแล แจ้งเตือนการเกิดไฟป่า รวมทั้งให้งดการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร วัชพืชและขยะต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดหมอกควัน ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศและสุขภาพของประชาชนค่ะ ในห้วงเวลา เจ็ดสิบห้า วันห้ามเผานะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์จนถึง สามสิบ เมษายนค่ะ หากฝ่าฝืนมีโทษตามกฎหมายนะคะ โทษหนักด้วยต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ อืม